สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับทีมงาน VOA Thai ในรายการ สุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ ซึ่งออกอากาศทั้งทางวิทยุและทาง Facebook Live ประจำเช้าวันเสาร์ที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามเวลาในประเทศไทยครับ วันนี้อยู่กัน สี่ คน ผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล
ผมจำเริญตันสมบุญ
ดิฉันวรังคณาชมชื่น
และดิฉันวสมนอุจรินทร์ค่ะ
ครับในเช้าวันหยุดสบายๆอย่างนี้เรายังมีทั้งข่าวสารสาระจากทั่วโลกรวมทั้งข้อมูลที่น่าสนใจหลากหลายมานำเสนอนะครับทั้งเหตุการณ์เศร้าที่เกิดขึ้นในอัฟกานิสถานในอังกฤษสถานการณ์ในเมียนมาของอดีตผู้นำรัฐบาลพลเรือนองซานซูจีเรื่องของอาเซียนรวมทั้งสถานการณ์เกี่ยวกับวัคซีนโควิดที่สหรัฐมีการบริจาคเพิ่มแล้วก็การผ่อนคลายนโยบายเดินทางเข้าประเทศของสหรัฐและออสเตรเลียรวมทั้งแผนงานล่าสุดของ นาซา ที่จะขึ้นไปสำรวจดาวเคราะห์น้อยว่าจะขึ้นไปสำรวจเพื่ออะไรอย่างไรเรามีรายละเอียดเรื่องนี้ในช่วงท้ายของรายการและปิดท้ายควันหลงจากซีรีส์ยอดนิยมในช่วงนี้ Squid Game มีอะไรมาฝากติดตามในช่วงท้ายนะครับแต่ในตอนแรกนี้เราต้องไปดูเรื่องกับสถานการณ์ในอัฟกานิสถานซึ่งเป็นข่าวเศร้าแทบจะรายสัปดาห์ก็ได้มีรายงานว่าเกิดเหตุโจมตีด้วยระเบิดที่มัสยิดของผู้นับถือศาสนาอิสลามนิกายชีอะห์ในเมืองกันดาฮาของอัฟกานิสถานในวันศุกร์ครับส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สามสิบสอง คนและมีผู้ได้รับบาดเจ็บไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ คนจากรายงานของโรงพยาบาลในพื้นที่และสื่อท้องถิ่นนะครับรายงานข่าวระบุด้วยว่าเหตุระเบิดครั้งล่าสุดนี้เอ่อเกิดขึ้นในช่วงที่ประชาชนเข้าร่วมพิธีละหมาดในวันศุกร์และมีภาพและคลิปวิดีโอที่มีคนบันทึกไว้ได้ในช่วงเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุออกมาแสดงให้เห็นตามรายงานข่าวบอกว่าเห็นสภาพนองเลือดภายในมัสยิดรวมทั้งชิ้นส่วนร่างกายของผู้เสียชีวิตแล้วก็มีผู้ที่รอดชีวิตเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ อย่างเร่งด่วนอยู่นะครับ บิลาลคาริมิโฆษกของกลุ่มตาลิบันบอกกับ วี โอ เอ ว่าการโจมตีด้วยระเบิดครั้งนี้ฆ่าชีวิตผู้คนและทำให้เพื่อนร่วมชาติจำนวนมากได้รับบาดเจ็บครับพร้อมเปิดเผยว่ากระบวนการสอบสวนเพื่อหาผู้กระทำผิดมาลงโทษได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ในเวลานี้ยังไม่มีใครออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์การโจมตีครั้งนี้นะครับซึ่งเกิดขึ้นหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเกิดการโจมตีด้วยระเบิดในระหว่างพิธีละหมาดเช่นกันในเมืองคุนดุสซึ่งคราวที่แล้วทำให้มีผู้เสียชีวิต ห้าสิบ คนและกลุ่มที่ออกมารับผิดชอบว่าเป็นผู้ลงมือคือกลุ่มอิสลามจังหวัด รัฐอิสลามจังหวัดโคราซานหรือ ไอซิส เค นะครับว่าเป็นผู้ลงมือโจมตีในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวเศร้าที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่ก็ยังเกิดขึ้นอีกนะครับอีกประเด็นหนึ่งไปที่อังกฤษครับมีรายงานว่าสมาชิกรัฐสภาอังกฤษซึ่งเป็นสมาชิกพรรคอนุรักษ์นิยมของนายกรัฐมนตรีบอริสจอห์นสันถูกมือมีดจ้วงแทงหลายครั้งจนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุระหว่างเดินทางไปพบผู้มีสิทธิ์หาเสียงลงสิทธิ์ผู้มีสิทธิ์ใช้เสียงในพื้นที่ของตนที่ เมืองที่ชื่อว่า South and West ในเขตปกครอง Essex County ซึ่งเป็นฐานเสียงของตัวเองนะครับ สมาชิกของรัฐสภาอังกฤษรายนี้ชื่อเดวิดอเมสอายุ หกสิบเก้า ปีเป็นสมาชิกรัฐสภาอังกฤษมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม นะครับหลังจากเกิดเหตุ เจ้าที่หน่วยกู้หน่วยกู้ชีพเร่งเข้าช่วย เผื่อจะช่วยชีวิตแกได้แต่ก็ไม่สามารถยื้อไว้ได้นะฮะโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าสามารถจับกุมผู้ต้องสงสัยเป็นมือมีดวัย ยี่สิบห้า ปีพร้อมมีดที่เชื่อว่าเป็นอาวุธในการสังหารแต่ไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมออกมานะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่า ไม่มีแผนที่จะสืบสวนต่อไปว่ามีผู้เกี่ยวโยงแค่ไหนเพราะเหมือนคดีนี้จะเป็นคดีเฉพาะและบอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่น่าจะเป็นสัญญาณชี้ว่า ผู้คนในเขตเอสเซ็กซ์เนี่ยอยู่ในอันตรายหรืออย่างใดหลังจากมีรายงานข่าวนี้ออกมาสมาชิกรัฐสภาอังกฤษรายอื่นก็ออกมาแสดงความเสียใจกันทั่วหน้านะครับขณะที่นายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันซึ่งไปประชุมอยู่ที่เมืองบริสตอลก็เร่งเดินทางกลับมาลอนดอนทันทีแล้วก็มีการลดธงที่อยู่ที่ทำเนียบนายกที่ถนนดาวนิงลงเพื่อไว้อาลัยต่อการเสียชีวิตของ สมาชิกสภารายนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดในวันศุกร์ตามเวลาในอัฟกานิสถานและก็ที่อังกฤษที่เรามาฝากกันจากประเด็นเรื่องนี้กลับไปที่เอเชียกันบ้างในเอเชียนะครับเป็นเรื่องของ เมียนมาซึ่งมีข่าวเกี่ยวกับ ทนายขององซานซูจีที่บอกว่าโดนรัฐบาลทหารสั่งปิดปากมีรายละเอียดอย่างไรหรือครับ
ค่ะ ก็คืออย่างที่ทราบกันนะคะว่าทางสื่อทางการของเมียนมาค่ะจะไม่ได้รายงานความคืบหน้าของคดีของนางองซานซูจีนับตั้งแต่ที่เธอถูกคณะรัฐประหารนะคะยึดอำนาจเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ค่ะการที่เราจะรับทราบเนี่ยว่าเกิดความคืบหน้ายังไงหรือว่าสภาพความเป็นอยู่ของนางซูจีเนี่ยเป็นยังไงปกติเราต้องรับทราบผ่านทางทนายของนางซูจีค่ะซึ่งชื่อว่านายขินหม่องซอค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะทนายผู้นี้ค่ะก็ได้ระบุระบุในโพสต์ Facebook แล้วค่ะว่าตนได้ถูกสั่งห้ามพูดคุยกับทั้งสื่อทั้งนักการทูตแล้วก็องค์กรระหว่างประเทศนะคะรวมถึงทางรัฐบาลต่างชาติด้วยอ่าแล้วก็ทางทนายผู้นี้ค่ะก็ได้เผยแพร่คำสั่งของอ่ารายละเอียดของคำสั่งดังกล่าวนะคะที่บอกว่าการสื่อสารของตนค่ะอาจทำให้เกิดภัยคุกคามอาจจะกระทบกับผู้ที่ปฏิบัติตามกฎหมายหรือว่าอาจจะทำให้เกิดการจลาจลขึ้นอันนี้ก็คือเป็นเหตุผลของคำสั่งที่มีการออกมาที่ทนายผู้นี้ค่ะก็บอกว่าเป็นคำสั่งที่ออกมาเพื่อปิดปากตนนะคะ
อืม
เรื่องนี้ค่ะก็รายงานโดยสำนักข่าวรอยเตอร์ค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะทางสำนักข่าวรอยเตอร์บอกว่าทางโฆษกของกองทัพเมียนมาค่ะยังไม่ได้มีการให้ความเห็นต่อประเด็นดังกล่าวค่ะทั้งนี้นะคะนางซูจีค่ะถูกควบคุมตัวในสถานที่ที่ไม่ได้เป็นที่เปิดเผยนะคะนับตั้งแต่เกิดการรัฐประหารขึ้นค่ะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่านอกจากทางทนายแล้วเนี่ยปกตินางซูจีก็จะไม่มีช่องทางสื่อสารใดๆเลยนะคะทั้งนี้ค่ะนางซูจีค่ะก็เผชิญกับข้อหาหลายคดีค่ะอย่างเช่นการละเมิดข้อจำกัดช่วงการระบาดของโรคโควิด
อืม
สิบเก้า นำเข้าแล้วก็ครอบครองวิทยุสื่อสารผิดกฎหมายแล้วก็รวมถึงยั่วยุให้สาธารณะตื่นตระหนกอันนี้ก็คือเป็นคดีต่างๆที่นางซูจีเผชิญ
อืม
จากรัฐบาลทหารค่ะ แล้วก็ก่อนนี้นะคะเมื่อวันอังคารค่ะนายขินหมองซอทนายของนางซูจีนะคะก็เผยแพร่สรุปคำให้การค่ะของประธานาธิบดีมินวินค่ะที่เป็นจำเลยร่วมกับนางซูจีค่ะซึ่งนายมินวินมินนายวินมินค่ะก็กล่าวกับศาลว่ากองทัพบกได้เคยเตือนให้เขาลาออกไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่จะเกิดรัฐประหารขึ้นแต่ว่าอย่างไรก็ตามนายวินมินก็
อืม
ยืนยันค่ะว่าจะไม่ลาออกถึงเขาจะถูกขู่ว่าเขาอาจตกอยู่ในอันตรายก็ตาม ตอนนี้นะคะเหตุการณ์รัฐประหารที่เกิดขึ้นค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นการยุติการอ่าเรียกได้ว่าขั้นตอนการก้าวเข้าไปสู่ประชาธิปไตยแล้วก็การเติบโตทางเศรษฐกิจของเมียนมาที่กำลังฟื้นตัวขึ้นในช่วงสิบปีที่ผ่านมาค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้หลายสิบปีเนี่ยเมียนมาก็ตกอยู่ใต้การปกครองแบบรวบอำนาจของทางกองทัพนะคะแล้วก็เผชิญกับภาวะเศรษฐกิจชะงักมาหลายสิบปีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณวัสมนก็ยังเป็นสถานการณ์ที่กลุ่มอาเซียนยังจับตามองกันอยู่มีการประชุมอยู่นะครับว่าจะทำยังไงกับอาเซียนเอ่อกับกับเมียนมาเพราะว่ากระบวนการเอ่อฟื้นฟูสันติภาพในเอ่อเมียนมาที่ผู้แทนพิเศษของอาเซียนจะต้องเข้าไปดูแลมันยังไม่เดินหน้าเลยและพูดถึงอาเซียนแล้ววันนี้ก็มีประเด็นข่าวเกี่ยวกับว่า ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลายมาเป็นเป้าหมายการผูกสัมพันธ์อันดีจากรัสเซียมีรายละเอียดอย่างไรหรือครับคุณจำเริญ
ก็รัสเซียก็พยายามจะมีบทบาทมากขึ้นกับอาเซียน แต่ว่านักวิเคราะห์ก็มองว่ารัสเซียเนี่ยยังอาจจะขาดปัจจัยที่สำคัญคือพละอำนาจทั้งด้านการเงินการทหารแล้วก็โอกาสการลงทุนก็เลย
อืม
เป็นได้แค่ผู้เล่นรายหนึ่งไม่ได้เป็นผู้เล่นรายใหญ่หรือรายสำคัญอ่ะเขาว่ายังไงเดี๋ยวมาฟังกัน
อืม
ก็เท่าที่ผ่านมาเนี่ยรัสเซียก็พยายามที่จะ เสนอตัวหรือว่ายื่นตัวเข้ามาจะมีบทบาทความสัมพันธ์กับกลุ่มประเทศอาเซียนแล้วก็ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอินโดแปซิฟิกเนี่ยยกตัวอย่างเช่นมีการเสนอแผนที่นำทางห้าปีสำหรับการค้าการลงทุนเศรษฐกิจดิจิทัลการพัฒนายั่งยืนกับ ทางเอเชียทีนี้นักวิเคราะห์บางคนอย่างคุณแบรดลีย์เมิร์กของสถาบัน Institute for Cooperation and Peace ในกัมพูชาก็มองว่ารัสเซียเนี่ยอยากจะถูกมองว่าเป็นมหาอำนาจระดับโลกโดยผู้คนในประเทศของตัวเอง แต่จริงๆแล้วอาจจะยังไม่พร้อมในปัจจัยที่ว่าทางด้านการเงินด้านการทหารหรือว่าโอกาสทางการค้านะครับอย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์มองว่า อาเซียนเนี่ยก็เป็นโอกาสที่ดีอยู่ค่อนข้างง่าย ที่รัสเซียจะแทรกตัวเข้ามายกตัวอย่างเช่นผ่านทางอะไรวัคซีนสปุตนิก
อืม
นะครับเป็นต้นหรือว่าการเสนอสร้างระเบียงการค้าเศรษฐกิจนะครับที่ควบคู่ไปกับ
อืม
แผนงานหนึ่งแถบหนึ่งถนน One Belt One Road ของจีนเป็นต้นนะครับ อย่างไรก็ตาม อย่างน้อยเนี่ยก็อาจจะประสบความสำเร็จในบางบางจุดเพราะว่าในการประชุม Eastern Economic Forum ที่เมืองวลาดิวอสต็อก เมื่อเดือนกันยายนเวียดนาม ก็ประกาศว่าพร้อมที่เป็นสะพานเชื่อม ระหว่างรัสเซีย กับประเทศในอาเซียนนะครับงั้นก็อาจจะเรียกว่าประสบความสำเร็จในในระดับหนึ่งทีนี้นักวิเคราะห์อีกคนหนึ่งคุณเวียนสตอรี่ของสถาบัน
อืม
อาร์ เอส อี เอ เอส U U U ซุก ไอแซค ผมอาจจะเรียกชื่อผิดนะฮะเป็นสถาบันนักวิจัยของสถาบันวิเคราะห์ด้านความมั่นคงในสิงคโปร์เนี่ย
อืม
ก็บอกว่าถึงแม้ว่าทางรัสเซียจะค่อนข้างจะมีทีท่าไม่พอใจที่มีการรวมกลุ่มด้านความมั่นคง หรือความร่วมมือทางทหารอย่างเช่นออกัสระหว่างออสเตรเลียอังกฤษสหรัฐเกี่ยวกับเรื่องของความร่วมมือทางทะเลความมั่นคงทางทะเลสร้างเรือดำน้ำหรือว่ากลุ่ม The Quad สี่ประเทศจตุรมิตรสหรัฐญี่ปุ่นอินเดีย
อืม
ออสเตรเลียเพื่อต้านอำนาจจีนก็ตามแล้วก็สำนักข่าวทาสก็รายงานว่ารัสเซียเนี่ยได้มีการส่งเรือรบแล้วก็เรือดำน้ำบางส่วน มาที่มหาสมุทรอินเดียเพื่อจะมาประจำการอย่างถาวรโดยเป็นส่วนหนึ่งของกองเรือภาคพื้นแปซิฟิกแต่รัสเซียยังขาดเขี้ยวเล็บทางทหารในเรื่องนี้ที่จะสามารถที่จะ สนับสนุนบทบาท ในเรื่องนี้ขึ้นมาได้
อืม
อีกนิดหนึ่งเสริมอีกนิดหนึ่งถ้ามองในแง่ตัวเลขด้านการค้า นักวิเคราะห์อย่างคุณคุณเอียนสตอรี่ก็บอกว่า ปริมาณการค้าระหว่างรัสเซียกับกลุ่มอาเซียนยังค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับกลุ่มอื่นเพราะว่าเมื่อปี สิบเก้า ก่อนโควิดเนี่ยรัสเซียมีปริมาณการค้ากับอาเซียนแค่ สองหมื่น ล้านดอลลาร์เมื่อเทียบกับ สหรัฐเนี่ยนะครับสหรัฐมีปริมาณการค้ากับอาเซียนเนี่ย สามแสนหกหมื่นสองพันล้านดอลลาร์
อืม ครับ
จีน หกแสนสี่หมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์งั้นยังยังค่อนข้างจะ
อืม
น้อยมากในแง่ปริมาณการค้าก็เลยยังไม่มีบทบาทอิทธิพลหรือโอกาสทางการค้าพอนั้นนักวิเคราะห์เหล่านี้ก็มองว่า นักลงทุนของรัสเซียเนี่ยก็ยังมีความลังเลใจไม่ค่อยแน่ใจ แล้วก็รัสเซียก็ถูกมองว่าใกล้ชิดกับจีนมากเกินไปเกินกว่าจะมีผู้เล่นซึ่งมีความเป็นอิสระ
อืม
ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะฉะนั้นนักวิเคราะห์อย่างสองคนนี้ก็ค่อนข้างจะโหดร้ายพอสมควรเขาก็เลย ให้ความเห็นว่า ทุกอย่างที่รัสเซียพยายามจะทำตอนนี้เป็นความพยายามเพื่อจะสร้างภาพเป็น photo op เพื่อประชาสัมพันธ์หรือว่าเสนอออกคำแถลงเกี่ยวกับเส้นทางสู่ความร่วมมือในอนาคตเท่านั้นเองครับคุณ
อื ม อืม
นพรัตน์ครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณจำเริญก็ไม่ค่อยได้ยินข่าวจากรัสเซียมา แวะเวียนแถวอาเซียนเท่าไหร่นะครับครั้งนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเผื่อจีนพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับพูดถึงรัสเซียแล้วผมก็อดไม่ได้ต้องพูดถึงสหรัฐซึ่งตอนนี้ก็มีความคืบหน้าเกี่ยวกับการบริจาควัคซีนโควิดเพิ่มเติมใช่ไหมครับคุณวรางคณา
ค่ะ ก็เพิ่งมีประกาศมาวันนี้เองนะคะ ในวันศุกร์ตามเวลาในสหรัฐนะคะ
อืม
ว่าสหรัฐเนี่ยจะบริจาควัคซีนโควิด สิบเก้า ของบริษัทไฟเซอร์นะคะจำนวน เก้าล้านหกแสน โดสให้กับปากีสถานค่ะ ผ่านโครงการโควัคนะคะ
อืม
ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำกรุงอิสลามาบัดก็กล่าวว่าการบริจาควัคซีนเพิ่มครั้งนี้นะคะ จะทำให้ปากีสถานเนี่ยได้รับวัคซีนรวมทั้งหมดกว่า ยี่สิบห้า ล้านโดสโดยทันทีนะคะ
อืม
โดยอันเจล่า แอคเกเลอร์ อุปทูตรักษาการแทนเอกอัครราชทูตเนี่ยก็เปิดเผยว่าการบริจาควัคซีนเพิ่มเติมนี้นะคะ จะนำส่งถึงปากีสถานทันเวลาที่ประชาชนที่มีอายุตั้งแต่ สิบสอง ปีขึ้นไปจะได้รับวัคซีนเข็มแรกด้วยนะคะ
อืม อืม
ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้นะคะ จริงๆสถิติผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ของปากีสถานเนี่ยก็เริ่มลดลงอย่างต่อเนื่องแล้วนะคะ มาอยู่ที่เฉลี่ยไม่ถึง วันละ หนึ่งพัน คนนะคะ เมื่อเทียบกับประชากรทั้งหมดประมาณ สองร้อยยี่สิบ ล้านคน
อืม
ส่วนตัวเลขสะสมนะคะ ปากีสถานก็มีตัวเลขสะสมผู้ติดโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยกว่า หนึ่งล้านสองแสน คนนะคะ ในขณะที่ผู้เสียชีวิตตั้งแต่เกิดการระบาดใหญ่มานะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน คนนะคะ และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ รัฐบาลปากีสถานก็เพิ่งประกาศผ่อนคลายมาตรการทั้งหมดนะคะ ที่ใช้ควบคุมในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ที่ผ่านมานะคะ ปากีสถานก็มักจะพึ่งพาวัคซีนจากจีนเป็นหลักค่ะ แต่ก็ การที่มีวัคซีนจากสหรัฐมานั้นก็ช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ที่ผลิตโดยประเทศตะวันตกได้พอสมควรนะคะ ซึ่งนอกจากการบริจาควัคซีนครั้งนี้แล้วนะคะ รัฐบาลกรุงวอชิงตันยังส่งมอบเงินช่วยเหลือให้กับปากีสถานด้วยนะคะ ให้รับมือกับการระบาดของโควิด สิบเก้า เก้าสิบสาม ล้านดอลลาร์แล้วด้วยซ้ำค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสำหรับอัปเดตเรื่องการบริจาควัคซีนของสหรัฐนะครับคุณวรางคณาขณะทุกท่านกำลังอยู่กับเรานะครับทีมงาน วี โอ เอ ภาคภาษาไทยในรายการคุยข่าวสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ ครับเรามาดูประเด็นที่ลดความเครียดลงบ้างนะฮะเป็นเรื่องพัฒนาการในด้านบวกเกี่ยวกับสถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า ในสหรัฐที่เริ่มมีแผนจะเปิดรับนักเดินทางต่างชาติเพิ่มขึ้นแล้วใช่ไหมครับคุณจำเริญ
ก็พลเมืองของต่างชาติหลายประเทศที่เคยอยู่ในบัญชีรายชื่อห้ามเดินทางเข้าในสหรัฐก็หายใจโล่งอกเพราะว่าทำเนียบขาวประกาศวันนี้นะครับว่าตั้งแต่
อืม
แปด พฤศจิกา นักเดินทางชาวต่างชาติที่ไม่ใช่พลเมืองอเมริกันนะคนอเมริกันนี่เขาเดินทางได้นักเดินทางที่เป็นพลเมืองของต่างชาติเนี่ย
อืม ครับ อืม
ถ้าฉีดวัคซีนครบโดสแล้วจะสามารถเดินทางเข้าสหรัฐได้โดยไม่ต้องถูกกักตัวนะครับ
อืม
คำสั่งนี้มีมาตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบ ออกมาโดยประธานาธิบดีทรัมป์สมัยนั้นโดยมุ่งเป้ากับจีนแล้วตอนหลังก็ขยายผลไปถึงหลายประเทศอีกหลายสิบประเทศเลยซึ่งก็ถูกตำหนิเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าไม่มีเกณฑ์มาตรฐานที่แน่นอนว่าทำไมบางประเทศถูกจำกัดแต่บางประเทศเนี่ยที่มีอัตราการติดเชื้อโควิดสูงกลับเดินทางเข้าสหรัฐได้อย่างไรก็ตามตอนนี้ก็จะทำให้คนต่างชาติที่มีธุรกิจเกี่ยวข้องอยู่ในสหรัฐหรือมีญาติพี่น้องอยู่ในสหรัฐสามารถเดินทางเข้าได้
อืม อืม
เกณฑ์คือยังไง ซี ดี ซี ศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคบอกว่าวัคซีนที่ครบที่ฉีดครบสองโดสถ้าเป็นวัคซีนที่องค์การอนามัยโลกหรือหน่วยงานด้านสาธารณสุขของสหรัฐรับรอง
อืม
ถือว่าผ่านนะครับไม่ต้องถูกกักตัวงั้นตอนนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับพลเมืองของจีนอินเดียแอฟริกาใต้แม้กระทั่งอิหร่านและบราซิล
อืม
สามารถเดินทางเข้าสหรัฐได้นะครับ อย่างที่ว่าว่าตอนนี้ก็เป็นการผ่อนคลายในเรื่องนี้ไปเยอะทีเดียวอย่างไรก็ตามทุกอย่างมันจะต้องมีข้อ <laughs> ยังจะต้องมีแต่อยู่
อืม ครับ
ตอนนี้ทำเนียบขาวยังไม่ได้ให้รายละเอียดว่าจะมีการยกเว้นเรื่องการฉีดวัคซีนครบโดสนี้สำหรับคนบางกลุ่มหรือไม่
อืม
เพราะว่าในอเมริกาเองเนี่ยการฉีดวัคซีนก็จะมีข้อยกเว้นว่าความเชื่อทางศาสนาความเหตุผลจำเป็นด้านสุขภาพเพราะฉะนั้นจะต้องมีการเปิดเผยรายละเอียดตัวนี้ออกมาก็เป็นที่คาดกันว่าเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีอาจจะได้การยกเว้นว่าไม่ต้องฉีดวัคซีนหรือไม่นะครับอันนี้เป็นเรื่อง
อืม ครับ อืม
แล้ว ซี ดี ซี ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคยังจะต้องออกแนวทางปฏิบัติหรือกฎเกณฑ์ว่าจะต้องมีแนวทางอย่างไรในเรื่องของการทำ contact tracing การติดตามผู้ติดเชื้อถ้าคนเหล่านี้เป็นชาวต่างชาติแล้วเดินทางเข้ามาแล้วปรากฏว่า
อืม
ติดเชื้อไม่แสดงอาการ
ครับ
หรือติดเชื้อแล้วเอาไปแพร่ทีหลังก็ยังต้องมีรายละเอียดต้องติดตามต่อครับ
อืม ครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนประเทศที่ไม่สามารถเข้ามาสหรัฐได้ในช่วงปีกว่าที่ผ่านมาแต่คนไทยคือเข้ามาได้เอ่อไม่ฉีดมันก็มาฉีดที่นี่ได้นะครับพูดถึงประเทศที่มีการเปิดพรมแดนก็มีประเทศหนึ่งในวันนี้คือออสเตรเลียแต่เงื่อนไขเขาจำกัดกว่าเยอะครับรัฐบาลออสเตรเลียซึ่งเป็นรัฐบาล รัฐนิวเซาท์เวลส์นะประกาศ เตรียมยกเลิกมาตรการกักตัวเฝ้าระวังอาการสำหรับผู้ที่ได้รับฉีดวัคซีนครบโดสเดินทางเข้ามาผ่านเฉพาะท่าอากาศยานนครซิดนีย์นะฮะแต่เมื่อลงรายละเอียดแล้วสำหรับ คนออสเตรเลีย หรือผู้ที่มีสิทธิพำนักมีสิทธิพำนักถาวรในออสเตรเลียหรือนักศึกษาที่มาเรียนที่นั่นรวมทั้งเอ่อเรียก immediate family members คือพ่อแม่ได้แต่ถ้าไกลกว่านั้นยังไม่ได้เข้ามาถ้ามีผลตรวจเป็นลบและฉีดวัคซีนครบโดสแล้วก็สามารถเดินทางเข้ามาได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไปอันนี้เป็นสำนักข่าว เอ พี รายงานโดยอ้างคำพูดของรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีรัฐนิวเซาท์เวลส์โดมินิก เพโรเตตนะฮะเขาบอกว่า ตอนนี้ก็การผ่อนคลายเนี่ยก็จะช่วยให้ บรรยากาศในเมืองดีขึ้นคนออสเตรเลียสามารถใช้ซิดนีย์เป็น ด่านในการเชื่อมต่อกับโลกภายนอกเพราะว่าออสเตรเลียเนี่ยสั่งปิดพรมแดนตัวเองมาตั้งแต่มีนาที่แล้วก็นานนานเกินไปแล้วทางนี้ก็บอกว่าเมื่อมีการผ่อนคลายก็จะช่วยให้อย่างน้อยอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของออสเตรเลียเนี่ยเริ่มกลับมาฟื้นตัวขึ้นแต่สำหรับนักเดินทางต่างชาติทางรัฐบาลกลางยังไม่ประกาศนโยบายชัดเจนว่าจะทำอย่างไรแต่ว่านายกรัฐมนตรีออสเตรเลียนะครับสกอตต์มอริสัน บอกว่าคงไม่น่าจะเกิดขึ้นในภายในปีนี้ด้วยอันนี้ก็เป็นข่าวมาฝากสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์เดินเข้าเดินออกในออสเตรเลียอย่างที่เขาต้องการนะครับแล้วก็หลังจากมีการระบาดมีการประกาศข่าวนี้มาบอกสายการบินแควนตัสสายการบินแห่งชาติก็แสดงความดีพร้อมจัดเที่ยวบินอย่างน้อยสองเที่ยวบินจะเริ่มเปิดให้บริการอีกครั้งซิดนีย์ลอสแองเจลิสของอเมริกาและซิดนีย์ลอนดอนตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปอันนี้เป็นพัฒนาการบวกที่นำมาฝากกันนะครับ จากเรื่องของโควิดเรามาและก็เรื่องการเดินทางเราพูดถึงการเดินทางออกไปนอกโลกกันบ้างดีกว่านะครับมีรายงานข่าวเกี่ยวกับ โครงการใหม่ของ NASA จะส่งยานอวกาศไปสำรวจ ไปยิงพุ่งชนดาวเคราะห์น้อยอะไรยังไงเหรอครับคุณวรางคณา
ค่ะฟังแล้วเหมือนหนังไซไฟเลยนะคะแต่ว่า
อืม
เรื่องของเรื่องเนี่ยค่ะก็คือว่าองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐหรือองค์การ NASA เนี่ยนะคะเขาก็เตรียมส่งยานหลายลำเลยทีเดียวนะคะที่จะขึ้นไปสำรวจดาวเคราะห์น้อยซึ่งในการสำรวจเนี่ยก็ยังมียานบางลำนะคะที่มีภารกิจเพื่อ
อืม
พุ่งเข้าชนนะคะดาวเคราะห์น้อยบางดวงอีกด้วยเดี๋ยวดิฉันจะเล่าให้ฟังว่าทำไมต้องไปพุ่งชนนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งแต่ว่ากำหนดการแรกสุดนี่เลยนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นก่อนเช้ามืดในวันเสาร์นี้นะคะก็คือเป็นการส่งยานอวกาศที่ชื่อว่าลูซี่เพื่อไปสำรวจดาวเคราะห์น้อยใกล้กับดาวพฤหัสค่ะเป็นเวลานานถึงสิบสองปีเลยนะคะ
อืม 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 โอ้
ซึ่งดาวเคราะห์น้อยใกล้กับดาวพฤหัสเนี่ยค่ะเขาได้ชื่อว่าชื่อว่ากลุ่มโทรจันนะคะซึ่งเป็นกลุ่มดาวเคราะห์ที่ ที่อยู่ข้างหน้าดาวพฤหัสกับอยู่ข้างหลังดาวพฤหัสนะคะจำนวนนับนับไม่ถ้วนเลยนะคะซึ่ง
อืม อืม อืม
คาดกันว่าดาวเคราะห์น้อยกลุ่มนี้นะคะเป็นดาวเคราะห์น้อยที่กลุ่มความลับต้นกำเนิดของระบบสุริยะจักรวาลที่ไม่เคยมีการสำรวจมาก่อนนะคะ
โอ้ ครับ
แล้วหลังจากนั้นอีกไม่ถึงหนึ่งเดือนนะคะยานอวกาศที่ชื่อว่า ดาร์ท ก็จะปฏิบัติภารกิจนะคะเพื่อเปลี่ยนวงโคจรของดาวเคราะห์น้อยคู่ค่ะซึ่ง ตรงนี้แหละนะคะเป็นการทดสอบนะคะปฏิบัติการพุ่งชนเพื่อสกัดไม่ให้ดาวเคราะห์น้อยเหล่านั้นพุ่งชนโลกในอนาคตนะคะซึ่งก็คือว่าเป็นการพุ่งเข้าชนเพื่อเปลี่ยนวงโคจรของดาวเคราะห์น้อยเหล่านั้นนั่นเองซึ่งก็ฟังดูน่าตื่นเต้นพอสมควรนะคะ
อืม ครับ
ส่วนในฤดูร้อนปีหน้านะคะก็ นาซา ก็จะเตรียมส่งยานอวกาศอีกลำหนึ่งค่ะไปสำรวจดาวเคราะห์น้อยที่มีแร่นิกเกิลและธาตุเหล็กนะคะซึ่งเชื่อว่าเป็นแกนกลางของสิ่งที่น่าจะเคยเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งมาก่อนนะคะนอกจากนั้นอีกสองปีก็จะมีการนำเอาตัวอย่างจากดาวเคราะห์น้อยเบนนูเนี่ยนะคะลงมาบนโลกอีกด้วยนะคะ
อืม โอ้ อืม อืม
ซึ่งเรื่องนี้นะคะหัวหน้าภารกิจทางวิทยาศาสตร์ของ นาซา นะคะก็กล่าวว่าดาวเคราะห์น้อยแต่ละดวงที่ยานอวกาศของ นาซา จะไปสำรวจเนี่ย สามารถบอกเล่าเรื่องราวของมนุษย์นะคะแล้วก็เรื่องราวของระบบสุริยะจักรวาลได้นะคะซึ่งถือระบบสุริยะจักรวาลเนี่ยก็ถือกำเนิดขึ้นมาประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านปีแล้วนะคะซึ่งดาวเคราะห์น้อยเหล่านี้เนี่ยถ้าเขาเปรียบเทียบนะคะก็คือไม่ต่างจาก ซากดึกดำบรรพ์หรือว่าฟอสซิลนั่นเองซึ่งเราจะสามารถ ศึกษาประวัติของของหลายๆอย่างได้นะคะ นอกจาก นาซา แล้วนะคะจีนกับรัสเซียก็ยังร่วมมือกันจะเตรียมสำรวจภารกิจดาวเคราะห์น้อยอีกด้วยนะคะในปลายทศวรรษนี้นะคะเช่นเดียวกับประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะ
อืม อืม
ซึ่งถ้าคุณนพรัตน์อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆมาเร่งสำรวจดาวเคราะห์น้อยกันจังนะคะส่วนหนึ่งก็คือเป็นเพราะว่ามันมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความก้าวหน้าทางการออกแบบนะคะแล้วอีกอีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าความสนใจในดาวเคราะห์น้อยเนี่ยก็เพิ่มขึ้นด้วยไม่ว่าจะเรื่องของเอ่อการเผยความลับของสุริยะจักรวาลเองนะคะแล้วก็เรื่องของความ
อืม
ความเป็นไปได้ที่ดาวเคราะห์น้อยเหล่านี้จะเป็นอันตรายต่อโลกนะคะซึ่งถ้าเราอยากรู้ว่ามันเป็นอันตรายยังไงก็ดูได้จากผิวของดวงจันทร์นะคะการที่มีหลุมมีบ่อเนี่ยนั่นก็คือผลกระทบอย่างหนึ่งของดาวเคราะห์น้อยที่พุ่งชนดวงจันทร์เหมือนกันนะคะ
อืม อืม ครับ เอ่อ พูดถึง เอ่อ ภารกิจมากมายเนี่ย ก็มีชื่อที่เขาชอบปล่อยขึ้นมาอย่างลูซี่ ดาร์ต อะไรเนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างไหมครับ
ค่ะ ค่ะปกติแล้วองค์การ นาซา ก็จะตั้งชื่อชื่อยานอวกาศตามชื่อซึ่งเป็นอักษรย่อของภารกิจนะคะเช่นดาร์ท
อ๋อ
เนี่ยก็ย่อมาจากคำว่า Double Asteroid Redirection Test นะคะแต่ชื่อของยานลูซี่นั้นจะพิเศษกว่าเพื่อนนิดนึงนะคะตรงที่ว่าไม่ใช่เป็นชื่อย่อแต่อย่างใดนะคะแต่ว่า
อื ม อืม
นำมาจากชื่อลูซี่ซึ่งเป็นซากดึกดำบรรพ์หรือว่าฟอสซิลของบรรพบุรุษของมนุษย์เพศหญิงนะคะที่ถูกค้นพบในประเทศเอธิโอเปียเมื่อปี
อื ม
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ซึ่งฟอสซิลลูซี่นั่นเองก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเพลง Lucy in the Sky with Diamonds ของวง The Beatles อีกอีกทอดหนึ่งนั่นเองนะคะซึ่ง
อืม
เขาก็มองว่าฟอสซิลลูซี่เนี่ยนะคะก็ทำให้เปลี่ยนแปลงความคิดของเราเกี่ยวกับเรื่องวิวัฒนาการของมนุษย์นะคะและองค์การ NASA ก็หวังว่ายานอวกาศลูซี่เนี่ยก็จะปฏิวัติความเข้าใจของคนเรานะคะเกี่ยวกับเรื่องระบบสุริยะจักรวาลเช่นกันนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการ อุปกรณ์ชนิดหนึ่งนะคะในยานลูซี่นี้นะคะก็ยังมีเพชรติดไปด้วยให้สมกับเป็นชื่อ Lucy in the Sky with Diamond นะคะนอกจากนั้นแล้วข้างนอกของยานอวกาศเนี่ยก็ยังมีป้ายแล้วก็ที่สลัก
อืม สกาย อืม
เพลง Lucy in the Sky in Lucy in the Sky with Diamonds เนี่ยลงไปด้วยและพร้อมกับข้อความของจอห์นเลนนอนด้วยค่ะส่วนรูปภาพของดาวเหล่านี้นะคะสามารถเข้าไปดูได้ในในเรื่องของเราในทางเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม ค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยครับคุณวรังคณาเพลงที่ว่าผมไม่เคยได้ยินคุณจำเริญทันไหมครับ <laughs> คุ้นไหมครับไม่เคยได้ยินเพลงนี้เลย
อย่าอย่าต้องถึงกับให้ต้องร้องนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียเวลาคุณวัสมน
กายวิแตม อ๋อโอเค อืมอืมอืมโอเคไงโอเคโอเคเป็นว่ามีคนรู้จักเราไม่ได้เล่าโดยที่ไม่รู้จักโอเคอ่าสุดท้ายปิดท้ายของรายการวันนี้เป็นเรื่องควันหลงของซีรีส์ยอดนิยม Squid เอ่อ Squid Game เล่นลุ้นตายก็บอกว่ากลายเป็นแรงบันดาลใจให้มีผู้ผุดไอเดียธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นเป็นอะไรอ่ะครับคุณเอ่อวัสมน
ก็ธุรกิจของอ่าที่เกี่ยวข้องกับกระแสยอดนิยมนะคะของเรื่อง Squid Squid Game ในที่ในไทยนะคะตอนนี้ค่ะพวกเราอยู่ที่สหรัฐนะคะตอนนี้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนเอเชียไม่ใช่คนเอเชียค่ะตอนนี้ทุกคนพูดถึงอ่าละครซีรีส์เรื่องนี้จากเกาหลีกันทั้งนั้นนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าธุรกิจที่เกาะกระแสของ Squid Squid Game ค่ะก็มีทั้งอ่าบริษัทที่ผลิตเสื้อผ้า costume วันฮาโลวีนอ่าใน
อืม
ใกล้จะมาถึงแล้วนะคะแล้วก็
อืม
อ่าผลิตอ่าผลิตภัณฑ์ต่างๆค่ะรวมถึงร้านทำเล็บแห่งหนึ่งในมาเลเซียนะคะที่จำหน่ายเล็บปลอมค่ะเป็นลายธีมของ Squid Game นะคะซึ่งร้านทำเล็บนี้ค่ะชื่อว่า
อืม
Manicure Nail Salon นะคะตั้งอยู่ที่ชานเมืองกรุงกัวลาลัมเปอร์ค่ะทางร้านนะคะก็ออกแบบชุดเล็บปลอมค่ะโดยได้รับแรงบันดาลใจจากเนื้อเรื่องแต่ละตอนของเกมยกตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งเร็วๆเลยก็คืออ่ามีเล็บปลอมชุดหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าชุดไฟเขียวไฟแดงก็จะมีลายตาหุ่นเชิดสังหารที่เป็นอ่าผู้หญิงอ่าผูกแกละตัวใหญ่ๆนะคะที่ปรากฏในละครเรื่องนี้ตอนแรกค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะเจ้าของของร้านทำเล็บดังกล่าวนะคะก็บอกว่าการทำเล็บปลอมเนี่ยนะคะเรียกได้ว่ามีคำสั่งอ่าสั่งซื้อเข้ามาเยอะเลยทั้งทางออนไลน์นะคะทั้งในต่างประเทศแล้วก็ต่างประเทศแต่ตามค่ะการทำเล็บปลอมนี้นะคะค่อนข้างยากเนื่องจากว่าลายเล็บปลอมทั้งหมดเรียกได้ว่าเป็นการเพ้นมือค่ะไม่ได้เป็นการ
อืม อืมอ๋อ อืม
ไลฟ์แล้วก็นอกจากนี้นะคะทาง Netflix เองค่ะก็ยังบอกว่า Squid Game นะคะกลายเป็นละครชุดต้นฉบับหรือว่า Original คือไม่ได้เป็นละครที่มาจากการรีเมคเนี่ยตอนนี้มียอดมากที่สุดของ
อืม
Netflix เท่าที่เคยมีมาแล้วค่ะโดยในเวลาเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด วันมีผู้ชมถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านคนค่ะ ก็สำหรับเรื่องนี้นะคะก็ทางอ่า
อืม
Netflix ค่ะก็บอกว่าสถิติใหม่ที่ทางอ่า Squid Game ทำขึ้นนะคะเรียกได้ว่าโค่นสถิติเก่าค่ะที่ทำโดยอ่า
อืม
Bridgerton นะคะที่เป็นที่โด่งดังก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ค่ะ Bridgerton เคยทำสถิติโดยมีผู้ชมแปดสิบสองล้านคนภายใน ยี่สิบแปด วัน แต่ว่าตอนนี้ Squid Game ก็ทำลายสถิติอย่างไม่ต้องมีข้อสงสัยเลย โดยมี
อืม
ผู้ชมถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านคนใน ยี่สิบเจ็ด วันค่ะ
อืม
โดยสำหรับเรื่องนี้นะคะ คุณเท็ด ซารันโดสค่ะ ที่เป็นประธาน อ่า ซี อี โอ นะคะ ของทาง Netflix ค่ะ ก็กล่าวเมื่อเดือนที่แล้วค่ะว่าทางเขาเองก็ไม่ได้คาดหวังมาก่อนเลยว่า Squid Game เนี่ยนะคะ จะได้รับความนิยมมากถึงเพียงนี้ค่ะ
อืมก็คุณวัสมนได้ชมหรือยังครับ
ก็ ตอนนี้นะคะ บอกได้เลยดิฉันส่วนตัวไม่ได้ติดตาม Netflix ค่ะ แต่ว่าต่อให้ไม่ได้ติดตามเนี่ย
อ๋อ
ตอนนี้ก็รู้เรื่องแล้วก็รู้อะไรหลายอย่างค่ะ
อืม
เพราะว่าพอเปิดสื่อสังคมออนไลน์ไม่ว่าจะ Facebook Twitter นะคะ ทุกคนพูดถึงเรื่องนี้จะทั้งไทยทั้งเทศคนอเมริกัน
ก็ว่างั้นล่ะ
เป็นเอเชียไม่ใช่คนเอเชีย ตอนนี้ทุกคนพูดถึงแต่เรื่อง Squid Game ค่ะ
ก็
ส่วนดิฉันก็เหลือสองตอนสุดท้ายแล้วค่ะ จะดูเสาร์อาทิตย์นี้นะ
อ๋อ เก้าตอนดูไปเจ็ดแล้วถามว่าให้สนุกนะครับหนังโหดๆอย่างนี้ไม่ค่อยถูกโฉลกก็เออแล้วเราค่อยมา
ค่ะ
spoil กันวันหลังก็ได้ที่ว่าข่าวของ Squid Game จะมีต่อไปนะคราวที่เราเล่าว่าแบบมันจะมีภาคสองหรือเปล่าก็ยังไม่รู้รอดูกันต่อไปนะครับก็ครบถ้วนกระบวนความทุกข่าวที่เราเตรียมมานำเสนอแล้วทุกท่านสามารถกลับไปอ่านย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท VOA Thai ดอท คอม และยังมีข่าวอื่นที่ไม่ได้มาพูดในรายการที่ไว้ในเว็บไซต์ของเราให้ติดตามด้วยแล้วก็รออัปเดตข่าวต่างๆทาง Facebook Instagram Twitter และ YouTube VOA Thai ด้วยขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับ หมดเวลาสำหรับสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยแล้ววันนี้เราสี่คนต้องขอลาไปก่อนพักผ่อนวันหยุดให้สบายแล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ